โคนิจิวะสวัสดีครับ Sankarea ซอมบี้สาวโมเอะความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่พวกเขานั้นได้ไปทะเล ฟูริยะเองก็ได้ค้นพบห้องน้ำแข็งปริศนา ฟูริยะจะหาทางรักษาคงสภาพของเลอาไว้ได้นานเท่าไหร่ เรื่องราวจะเป็นยังไงโปรดติดตามได้เลยนะครับ ตอนที่ 23 ความรู้สึกของฉัน แล้วเจอกันนะ อ๋อ ใช่ วันนี้อากาศค่อนข้างดีเลยล่ะ ร้อนสักหน่อยนะ พยายามอย่าออกไปข้างนอกอาคารเรียนล่ะ จ้า ฉันจะระวังนะ ผอ.คะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ นี่เธอที่ใส่อยู่นั่นน่ะ มันคืออะไรกันฮะ ที่คาดผมราคาถูกนี่ จะเอาไปอ่อยผู้ชายหรือยังไง เดี๋ยวโรงเรียนอื่นก็หาว่าดูถูกโรงเรียนซันกะเอาหรอกนะ รีบๆถอดมันออกซะ อ่ะขอโทษค่ะ หนูจะรีบถอดมันออกเดี๋ยวนี้นะคะ เพราะแบบนี้ไง เธอถึงได้ เอ๊ะ เอ๊ะ เอออะนี่แกมาทำอะไรกันที่นี่นะฉันจะสั่งจับแกข้อหาบุกรุกหาแกมันไอคนโรคจิต เฮ้ฟูริยะคงไปทำอะไรให้แม่ของฉันงั้นเหรอจ๊ะเปล่าเลยนะ ไม่ได้ทำอะไรเลยสักหน่อยนะ เออ มันเป็นเรื่องที่คนไม่ควรพูดกัน งั้นฉันไปก่อนนะ จ้า ฉันไปแล้วนะ ไปดีมาดีนะ ฮ่าย อรุณสวัสดิ์ ท่านเลอา ท่านเลอาจริงๆสินะคะ แหมท่านเลอา ฉันดีใจที่สุดเลยนะ ฉันตกใจมากเลยรู้ไหม ได้ข่าวว่าท่านหายตัวไปน่ะ ใช่ใช่ พวกเราเองก็ใจหายกันหมดนะ ที่ได้ยินว่าท่านประสบอุบัติเหตุน่ะ เห็นว่าอาคารร้างที่ท่านเลอาไปสำรวจ ดันเกิดเพลิงไหม้ลงมา แล้วก็ติดอยู่ในนั้นจริงหรือเปล่าล่ะคะ ไม่เคยรู้อะไรเลยนะ ว่าท่านเลอามีงานอดิเรกแบบนี้ด้วย จ้า ดูได้ยังไงกันนะ แล้วบ้านร้างนั้นเกิดไฟไหม้ด้วยล่ะ ยังดีนะที่หน่วยกู้ภัยมาช่วยทันเวลาน่ะเฮ้หาแหม รู้ดีจังเลยนะจ๊ะ รู้มาจากใครอย่างนั้นเหรอ ก็รุ่นพี่แวนโกะสินะคะอ่ะพูดถึงก็มาเลย อรุณสวัสดิ์ค่ะ รุ่นพี่แวนโกะ เฮ้ โอ้ ทั้งสองคน อรุณสวัสดิ์ ก่อนที่จะเริ่มถึงคาบสอง รุ่นพี่พอมีเวลาสักหน่อยไหมคะ ก็นะ ก่อนที่จะเริ่มเรียนการแสดงโนงาคุอันแสนน่าเบื่อนี่นะก็คงมีเวลาสักครึ่งชั่วโมงแล้วนะ เราเองก็อุตส่าห์เรียนมาทั้ง2 อาทิตย์แล้วยังไม่เข้าใจเลยสักนิดเดียวเนี่ยนะ เลอาจัง คงไอ้นั่นนาคุบ้าบอนี้ใช่ไหมล่ะ อ๋อ ก็พอเข้าใจอยู่นะจ๊ะ เธอเนี่ยสมกับเป็นลูกคุณหนูจริงๆเลยนะ อ๋อ เวนโกะซัง คุณเป็นคนอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นให้ทุกคนฟังสินะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ ฉันเองก็อยากไปปาร์ตี้บาร์บีคิวด้วยจังเลยแฮะ เสียดายจัง เอาไว้คราวหน้านะจ๊ะ ฉันพนันเลยว่าฟูยะคงจะต้องดีใจมากแน่ๆเลยละ นั่นสินะเวนโกะ เดี๋ยวพวกเราก็เข้าเรียนสายกันหรอกนะ โทษที โทษที งั้นไว้เจอกันคราวหน้านะ ฝากความคิดถึงถึงจิโร่ด้วยแล้วนะ ได้จ้ะ ว้า บาร์บีคิวงั้นเหรอ น่าสนุกจังเลยนะ ค่อยยังชั่ว ฉันคิดว่าเวนโกะจังโกรธฉันซะอีกนะ เราควรคิดมากไปเองจริงๆด้วยแหละนะ ฮึบ ทูเอาต้องยังไงนะ ฉันจะไม่สนใจนายอีกแล้วนะ ถ้าเกิดสัตว์ประหลาดนั่นจะทำร้ายนายอีกนะ ตั้งแต่ที่คุยโทรศัพท์กันครั้งนั้น เราก็ไม่ได้คุยกับแวนโกะอีกเลยแฮะ เราจะใช้ไอเหตุผลที่ว่าเราไม่ได้คุยกันนานโทรไปหาไม่ได้ด้วยสินะ กลายเป็นปัญหาใหญ่ซะแล้วสิ ว่าแต่ฮึบ เกมเซ็ตฮะฮะสุดยอดไปเลย เจ๋งมากเลยนะฟุรุยะ ฮิฮิฮิ รู้ไหมจ๊ะ ตอนที่พวกเราไปปาร์ตี้บาร์บีคิวกันนะฉันพบสัมผัสมหัศจรรย์มากเลยด้วยแหละนะสิ่งนั้นมันคือถ้ำยังไงล่ะ แถมยังมีน้ำแข็งย้อยเต็มไปหมดด้วยแหละนะ อยากให้บาบูจังได้เห็นจังเลยนะ ฮะ จริงสิ รู้สึกว่าช่วงนี้บาบูจังจะชอบออกไปข้างนอกบ่อยๆ ไปทำอะไรงั้นเหรอจ๊ะ มิเมียว เห ฮะ แหม ที่แท้ก็ออกไปหาเพื่อนนี่เองนะ เฮ ฮะ ฟุริยะคุงจะออกไปข้างนอกงั้นเหรอจ๊ะ ใช่แล้วล่ะ คงจะไปบ้านของเวนโกจังสินะจ๊ะ รู้ได้ยังไงกันล่ะ ไม่รู้สิ แค่คิดว่าฟุริยะคุงต้องไปที่บ้านของเวนโกจังแน่ๆเลยล่ะ วันนี้ตอนที่อยู่โรงเรียนได้คุยกับคุณเวนโกด้วยแหละนะ เวนโกซังบอกว่าเธอรู้สึกเสียดายมากที่ไม่ได้ไปงานบาร์บีคิวด้วยกันน่ะ หวังว่าคราวหน้าเวนโกจังจะมานะ เฮ้ย เอโถโถเว้ย ยากจังเลยแฮะ อย่าเครียดนักสิ มันไม่ช่วยให้ทำงานได้ดีขึ้นหรอกนะ ยังเหลือเวลาอีกตั้งเยอะ ค่อยๆทำไปก็ได้แล้วนะ อย่ามายุ่งนะเฮ้ย ฉันเองก็นึกว่า พอส่งแกไปเรียนที่โรงเรียนซันกาแล้วจะเติบโตเป็นกุลสตรีที่ดีกว่านี้ซะอีกนะ ไม่มีทางเด็ดขาด ลูกสาวแม่เป็นยังไงก็เป็นแบบนั้นหรอก ไม่มีทางเปลี่ยนไป อ้าว แล้วไอ้แบบนั้นหมายความว่ายังไงกันล่ะ สองคนเนี่ยไม่เปลี่ยนไปเลยนะฮ่ายอ้าว นี่สิหมายความว่ายังไงกันนะ ไม่ต้องมาทำตัวแบบนี้เลยนะ รู้บ้างไหมว่าใครเป็นคนเลี้ยงแกมาน่ะ ก็คุณพ่อที่รักของหนูยังไงล่ะยายเด็กนี่ปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมจังเลยแฮะ เวนโกจัง มีลูกค้ามาจ้า ไง หืม ยินดีต้อนรับจ้า แหมแหมจีโร่จังไม่ได้มาที่นี่ตั้งนานเลยแฮะ จะไปที่ห้องเลยไหมจ๊ะ ถึงห้องของเวนโกจังยังจะรกเหมือนเดิมอยู่ก็เถอะ เออเออครับ หยุดเลยนะ หยุดเลย อ๋อ ใช่ใช่ เท่าที่แม่จำได้ กฎหมายเขาอนุญาตให้ลูกพี่ลูกน้องแต่งกันได้แล้วนะจ๊ะ ฉะนั้นก็หมายความว่าจะมีลูกด้วยกันก็ได้นะ หยุดหยุดเลยนะ หยุดพูดได้แล้วละ ฮะว้า มะไม่ พระเจ้า ช่วยด้วยฮะหืม The end หืม คือว่านี่มันก็นานแล้วเนาะที่เราไม่ได้ดูหนังด้วยกันแบบนี้น่ะ จนกระทั่งเมื่อเดือนก่อน เธอทำตัวแปลกๆไปนะ มีอะไรก็พูดมาตรงๆเลยสิ ฉันก็บอกกับนายแล้วนี่ เกี่ยวกับความรู้สึกของฉัน เธอ ที่เธอบอกว่าเลอาเป็นสัตว์ประหลาดนั่นน่ะ เธอคิดว่าเลอาจะรู้สึกยังไงอย่างนั้นเหรอ แล้วทำไมเธอถึงยัง ฉันรู้ดี ฉันรู้ดีสิ่งที่นายพูดนั้นมันโหดร้าย ถึงแม้ฉันจะรู้สึกแย่กับสิ่งที่นายพูดออกมา แต่ว่า ยังไงซะ ฉันก็พูดมานายก็คงไม่รู้ความรู้สึกของฉันหรอกนะ นายทำให้ฉันกังวลทุกครั้ง ฉันกลัวนะ กลัวนายจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆ มันคงไม่เป็นแบบนั้นหรอกนะ ฉันน่ะ ไม่เอาด้วยหรอกนะ ฉันน่ะพยายามสุดทนแล้วแหละนะ แต่ว่ามันไม่ไหวแล้วจริงๆ มันยากนะ ที่จะทำให้เป็นใจเย็นน่ะ แล้วมองดูนายกำลังถูกทำร้ายน่ะ ความคิดความรู้สึกของฉัน มันรู้สึกยังไงอยู่ล่ะ อ้า บ้าชิบ ทำไมพวกแกถึงไม่ตายกันสักทีวะ ไอ้พวกบัดซบ อย่าเข้ามานะเว้ย อย่านะ อย่า เฮ้ ฮะ นี่แวนโกะ จริงสิ มีบางอย่างที่ฉันอยากจะให้นายดูนะ ผู้หญิงที่อาศัยอยู่ที่บ้านของนายคนนั้นน่ะ ชื่อดารินสินะ ได้ยินว่าเธอมาที่บ้านของนายเพื่อมาทำงานวิจัยเกี่ยวกับซอมบี้ ฉันน่ะเข้าไปสำรวจห้องของเธอคนนั้น แล้วเจออะไรบางอย่างอยู่ด้วยล่ะ หอ เฮ้ นี่มัน อย่าบอกนะว่าเธอ ถ้าเกิดว่าฉันได้กลายเป็นซอมบี้ จิโร่ นายจะรักฉันขึ้นมาหรือเปล่าล่ะ อย่าบอกนะว่า หา แวนโก ความรู้สึกรักของวันโกะที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งทำให้เธอนั้นเปลี่ยนความคิด แวนโกะนั้นพยายามที่จะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นซอมบี้เหมือนกับเลอา เพื่อที่จะให้จิฮิโร่นั้นหันมามองเธอ และเธอเองจะสามารถเป็นซอมบี้ได้หรือไม่ เรื่องราวจะเป็นยังไง กดติดตามในตอนต่อไปเลยนะครับ ถ้าไม่เป็นการรบกวนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆของเรา ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มีตอนใหม่ลงเรื่อยๆ ขอบคุณครับ